การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ.ให้ความสำคัญกับการกำกับดูแลโรงงานที่ประกอบกิจการในนิคมอุตสาหกรรม ให้มีการดำเนินงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน กนอ.ได้สนับสนุนและยกระดับโรงงานอุตสาหกรรม ให้มีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงและพัฒนากระบวนการผลิต ให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ สะท้อนผลการดำเนินงานในเชิงประสิทธิภาพเชิงนิเวศเศรษฐกิจ Eco Efficiency ที่สามารถนำผลการประเมินมาปรับปรุงกระบวนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากร ลดการเกิดของเสีย และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังด้านความปลอดภัย คุณภาพชีวิตของพนักงาน และการอยู่ร่วมกับชุมชน สร้างงาน และเพิ่มรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น สอดคล้องตามแนวคิดการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรม ให้ก้าวสู่การเป็นผู้นำระดับภูมิภาคได้
ในฐานะที่ผมเป็นคนโรงงานผมก็เชื่อมั่นในแนวทางของโรงงานเชิงนิเวศหรือที่เราเรียกว่า Eco Factory ต้องใช้ต้นทุนในการผลิตสินค้าชิ้นหนึ่งเท่าไหร่ ใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง ใช้สิ่งแวดล้อมอะไรไปบ้าง และที่สำคัญคือให้เราได้รู้จักชุมชน รู้จักสังคม และช่วยกันทำให้สังคมและชุมชนน่าอยู่มากยิ่งขึ้น มีการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ เราก็สามารถอยู่ได้ทุกที่ ดังนั้นแนวทางของโรงงานเชิงนิเวศเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมให้โรงงานเป็นที่ยอมรับ สิ่งที่เราควรจะต้องมีดีต่อไปเรื่อยๆคือการพัฒนาให้ดีทั้ง supply chain เมื่อเรามาช่วยเหลือกันในลักษณะนี้แล้วเนี่ยตลอดทั้ง supply chain ก็จะมีโรงงานเชิงนิเวศที่ช่วยกันทำให้ชุมชนสังคมและประเทศชาติเราดียิ่งขึ้นไป การเป็นโรงงานเชิงนิเวศเนี่ยจะทำให้คุณได้กระบวนการที่จะทำให้คุณพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืน ไม่ว่าคุณจะเป็นโรงงานเล็กหรือโรงงานใหญ่ คุณจะไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอน นี่คือประโยชน์ของการเป็นโรงงานเชิงนิเวศที่มีเป้าหมายคือการอยู่ร่วมกัน
กลุ่มบริษัท GC เราให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนทำจากจุดเริ่มต้นคือให้ทุกโรงงานเนี่ยมีกระบวนการเชิงนิเวศก่อน โรงงานต้องพร้อมนะครับ จึงจะขยายไปสู่ภาพใหญ่ของการยกระดับและสู่การพัฒนาเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ รวมไปถึงการสร้างเมืองระยองให้มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เช่น GC เราเนี่ยมีสารกลีเซอรีน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้ จึงนำมาพัฒนาร่วมกับชุมชนหนองแฟบ ซึ่ง Eco Factory หรือโรงงานเชิงนิเวศ เป็นนกลไกที่มาเติมเต็ม ด้วยวิธีคิดที่ว่าโรงงานประกอบธุรกิจต้องดูแลชุมชน สิ่งแวดล้อมและสังคมไปพร้อมๆกัน เพื่อให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลและยั่งยืน Eco Factory เป็นเครื่องมือที่ทำให้เกิดความยั่งยืน ชุมชนในระยองรอบๆโรงงานเราเนี่ยมีความเข้าใจในภาคอุตสาหกรรมสูงมาก ซึ่งต้องขอขอบคุณการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ที่เป็นพ่อบ้านที่น่ารัก เป็นคนกลางที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยง ระหว่างโรงงานกับชุมชนในทุกมิติ
Eco Factory เนี่ยก็เป็นหนึ่งในมาตรฐานที่เราต้องการจะนำมาใช้ในกระบวนการการผลิต เนื่องจากว่า Eco Factory เนี่ยตอบสนองกับแนวคิดของเรานะครับที่จะเน้นในการผลิตที่ลด Impact ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สามารถที่จะจัดการได้อย่างยั่งยืน เรามี 2 แนวทางนะครับในการบริหารเรื่อง Eco Factory นะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องการตลาด ส่วนแนวทางที่2เนี่ยก็คือเป็นแนวทางเกี่ยวด้านการผลิตนะครับ ซึ่งเราก็เน้นหลัก 3R นะครับคือ reduce reuse recycle นะครับซึ่งหนึ่งในโปรเจกต์ที่เราทำเนี่ยก็คือการนำหมึกที่ใช้แล้วเนี่ยมาใช้ใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถลดการใช้หมึกไปได้กว่า 70 ตันนะครับซึ่งก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายมหาศาลนะครับกลุ่มบริษัททั้งหมดสิ้นเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญนะครับต่อการอยู่ร่วมกับชุมชนนะครับเป็นจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่เราภูมิใจมากๆนะครับตั้งแต่เมื่อ 7 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีร่วมกับ ทางชุมชนเนี่ยในการปลูกป่าโกงกางนะครับซึ่งเราทำเป็นโปรเจกต์ที่เราเชิญพวกผู้ค้าต่างๆเนี่ยมาร่วมกันทำ CSR นะครับเราสามารถเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนเนี่ยมากกว่า 4 ล้านบาทต่อปี วิธีการเพิ่มรายได้นะครับอย่างยั่งยืนนะครับในชุมชนนะครับอย่างเช่นการส่งเสริม tourism ที่เป็นในเชิงนิเวศ เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาส่วนของบางปะกงนะครับเราก็ยังยึดมั่นนะครับบน พื้นฐานของ Eco Factory นะครับ
และนี่คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จจากความตั้งใจของกนอ.ในการสนับสนุนโรงงานอุตสาหกรรมให้เติบโตควบคู่กับการดำรงอยู่ร่วมกับชุมชนโดยรอบและสิ่งแวดล้อมโดยมีหลักการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม BCG Economy เป็นพื้นฐานและส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมสังคมและสิ่งแวดล้อมเติบโตอย่างยั่งยืนและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย